บุฟเฟ่พรีเมียมทานได้สองชั่วโมงเติมไม่อั้นไม่มี service charge จ่ายและจบครบทุกอย่างง่ายๆไม่ซับซ้อน วัตถุดิบร้อยกว่าเมนูเยอะมากปลาชิ้นใหญ่ซูชิเราจะข้าวน้อยมากโฮตาเตะมาจากฮอกไกโดเนี่ยสดๆใหญ่ๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องวัตถุดิบสิ่งที่ลูกค้าได้รับด้านการบริการอย่างนี้ฮะคุ้มค่าคุ้มกับราคาสมเหตุสมผล สวัสดีครับผมเชฟซาโจ้พันล้านทำร้านอาหารญี่ปุ่นไฮโซซูชิ อย่างไฮโซซูชิบุฟเฟ่โฮตาเตะเรานี่คือราคา หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท เน็ตเน็ตและจบทุกอย่างเลยเครื่องดื่มไอศครีมอาหารทุกอย่างจบทุกอย่างแล้วก็ออลืมบอกไปเด็กต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรทานฟรีนะฮะ ไม่มีใครทำนะฮะเติมไม่อั้นแบบนี้ไม่มี service charge แบบนี้สังคมเราจะอยู่ดีมันคือการแชร์กันนะฮะคนทำงานก็เหนื่อยมากินอาหารราคาที่สมเหตุสมผลผมว่ามันเป็นการแบ่งปันกัน สำคัญมากๆคืออาหารเสิร์ฟเป็นชิ้นบุฟเฟ่นะฮะปลาชิ้นใหญ่ซูชิข้าวน้อยไม่มี service charge จ่ายและจบครบทุกอย่างง่ายๆไม่ซับซ้อน จุดเด่นของร้านนะครับปลาชิ้นใหญ่ในบุฟเฟ่ไม่ว่าจะเป็นปลาแซลมอนโฮตาเตะชิ้นใหญ่ซึ่งไม่มีใครกล้าขายราคานี้แต่วัตถุดิบอื่นนะเป็นร้อยกว่าเมนูเยอะมากจุดเด่นที่สองก็คือบุฟเฟ่เราเป็นเจ้าแรกที่เสิร์ฟอาหารเป็นชิ้นๆนะครับแล้วก็ซูชิเราจะข้าวน้อยมากไม่ว่าจะเป็นข้าวด้งอะไรก็แล้วแต่น้อยมากแล้วก็สำคัญที่สุดก็เรื่องราคาผมใช้คำว่าราคาสมเหตุสมผลมากกว่าลูกค้าก็พิจารณาไต่ตองดู สดใหม่ชิ้นใหญ่ไม่เหมือนใครราคาที่กลางๆถามว่าความสดของปลาสดขนาดไหนผมต้องบอกว่า volume ลูกค้าเยอะของจะสดจะใหม่ทุกวันอันนี้หลอกกันไม่ได้นะครับ ลูกค้านิยมทานมากที่สุดก็คือโฮตาเตะมาจากฮอกไกโดเนี่ยสดๆใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครกล้าเสิร์ฟเขาแบบนี้มันชิ้นใหญ่มากรองลงมาก็เป็นเนื้อวากิวที่ทำเป็นซูชิอันนี้คือที่ขายดีและเยอะมากแซลมอนเราก็ไฮไลท์แตกต่างเพราะเราเสิร์ฟชิ้นใหญ่มากชิ้นหนึ่งในบุฟเฟ่เราเสิร์ฟยี่สิบห้ากรัมโดยทั่วไปเขาจะเสิร์ฟสิบห้ากรัมแต่นี้ยี่สิบห้ากรัม คิดว่าลูกค้ามาแล้วคุ้มไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเรื่องวัตถุดิบสิ่งที่ลูกค้าได้รับไม่ว่าจะเป็นด้านการบริการอย่างนี้ฮะเคล็ดลับจริงๆคำว่าคุ้มคุ้มค่าคุ้มกับราคาสมเหตุสมผล ฝากร้านไฮโซซูชิพหลโยธินซอยห้าเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าปิด สี่ทุ่ม last order สามทุ่มครึ่งนะวัตถุดิบคุณภาพที่เราคัดสรรมาจากทั่วโลกเพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะคนไทยของเรามีเวลาลองแวะมาครับซาโจ้อยากจะฝากร้านด้วยนะครับ